ในวันที่ฉันเดินตามเส้นทางที่ฝัน เหมือนผู้คนนับพันฝันนั้นคือความท้าทาย
เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ว่าไม่ง่ายได้ เมื่อคน กันมากมายท้อแท้จึงต้องพ่ายแพ้ยอมหยุดฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกลแต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไป ไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้าย สักวันเราจะได้ดี ได้ยืนอย่างมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง มองไปบนฟ้ามุ่งหน้าไม่ยอมหันหลัง
ชีวิตของคนมันสั้นจะใช้มันให้คุ้มค่า
เส้นทางสู่ดวงดาวฉันรู้ต้องใช้เวลา ฝ่าฟัน ให้ได้มาฉันรู้ไม่มีทางลัดไปสู่ฝัน แม้ฉันจะล้มจะทนก้าวไป ไม่หวั่น เลือกแล้วจะไปทางนั้น ขวากน้ำจะคอยกีดกันสักเพียงใด ปลายทางแห่งฝันจะไกลสุดไกล แต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สูงชันเท่าไรจะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันยังไกลแสนไกล ต่อให้ถึงเป็นคนสุดท้าย สักวันเราจะได้ดี ได้ยืนอย่างมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริงฝันจะไกลสุดไกล แต่ว่าฉันจะสู้สุดใจ สู้ฉันเท่าไร จะปีนขึ้นไปไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ ต่อให้ฝันไปไกลสักไกล ต่อให้ถึงไปคนสุดท้าย สู้สักวันเราจะได้ดี ได้ดียังมีความหมายปลายทางที่ฝันวันนั้นจะเป็นจริง ปลายทางที่ฝันวันนั้นต้องเป็นจริง
โดมจารุวัฒน์แก้มพิชญานีและกันนภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีชั้นบนด้วย สวัสดีครับเมื่อกี้เป็นเพลงปลายทางแห่งฝัน
ครับครับผม
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องโดม
ใช่ครับผม
อ่ะฮะเป็นไงบ้างได้ร้องเพลงนี้เนื้อหาของเพลงนี้มัน
โหคือเนื้อเพลงของเพลงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแทนความรู้สึกของคนที่มีความฝันทุกคนเลยแล้วคือผมรู้สึกอินมากอย่างตอนที่ผมไปอัดเพลงนี้เนี่ยในห้องอัดเนี่ยคือเราเห็นภาพทุกๆอย่างแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นเพลงหนึ่งที่ให้กำลังใจทุกๆคนได้ดีมากๆก็เลยเอามามอบให้กับน้องๆด้วยวันนี้
ใช่
เรียกว่าเห็นภาพเลย
เห็นภาพ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยมากว่าจะอยู่นี้ได้เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับผม
นี่คือคนอีก3คนนะที่พิสูจน์ได้ว่าการทำตามความฝันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากๆและ เมื่อเขาได้ทำตามความฝันแล้ววันนี้เขาได้ก้าวไปไกลเกินที่ความฝันเขาเป็นคนหนึ่งได้เป็นพระเอกซิทคอมจ้า อีกคนหนึ่ง ร้องเพลงซึ่งกำลังโด่งดังไปทั่วโลกจาก Walt Disney จ้า ส่วนทางด้านผมคนที่ใกล้ๆนี่ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับละครเวทีระดับโลกครับผม นะซึ่งยังมีอีกหลายคนที่ผ่านเวทีเดอะสตาร์ไปแล้วสามารถจะไปได้ไกลเกินฝันของตัวเองนะครับผมมีอีกอย่างที่ว่า เป็นโบนัสสำหรับพวกเราเลยทุกวันนี้ครับ3คนนี้คือมีรายการเป็นของตัวเองนั่นคือรายการสี่โพธิ์ดำ ขอพูดว่ามีรายการเป็นของตัวเองเพราะว่าบทบาทที่เขาทำในรายการนั้นมันเกินกว่าพิธีกรไปเยอะมาก
ครับ
<laughs> ร้อง
ครับ
พูด
พูด
เล่นละคร
ถูกต้อง
เล่นละคร
สามารถทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างดีกว่า
ค่ะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ คือเราทำทุกอย่างนะครับทำทุก
ครับ
จริงๆ
อย่างจริงๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเราดีใจที่ได้มีโอกาสได้ทำอีกหนึ่งผลงานที่เป็นผลงานอีกชิ้นใหม่ในรูปแบบของพิธีกรนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆนะ
ใช
ถูกต้อง
ครับผมเป็นรายการที่ดีมากๆเลย
่ค่ะ ดีมาก
ดีมากสามารถชมได้ทุกวันพุธนะครับ
มากนะครับ
4 ทุ่ม 20 ครับผม
ๆถูกต้องค่ะและที่สำคัญจริงๆเรามีน้องเล็กอีกคนหนึ่งด้วย
ใช่
น้องตั้มวราวุธค่ะ
น้อง
ไม่ได้มาวันนี้นะครับ
เป็นสีโพธิ์ดำ
หูเขาเป็นพิธีกรที่กำลังฮอตฮิตมากนะ
อ๋อ
โอ้โหถูกครับ
เจอเขาได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้นี่เขาเป็นไอดอลผมเรื่องของพิธีกรคือเมื่อก่อนนี่พี่แฟรงค์เนี่ยเป็นไอดอลผม
ครับผม ครับ
ตอนนี้นี่ตั้มเป็นไอดอลผมแล้ว
พี่ โอเคพี่ยอมให้น้อง
ครับผม
<laughs> พี่ยอมให้น้องแล้วกัน
ครับ
อ้าวเป็นพิธีกรใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งกาใช่ไหม
วันนี้ครับทราบมาว่าพี่แฟรงค์จัดคนเดียว
ใช่
ไม่ได้พี่ผมมาทั้งที3คนเนี่ยขออนุญาตร่วมจัดด้วยวันนี้
นั่นน่ะสิ
ได้
ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ข้อมูลแน่นนะ
โอเคครับผม
แม่นเปี้ย
โอ้โห
ข้อมูลเป๊ะนะ
เปียครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับนี่คือการก้าวเข้าสู่ทศวรรษใหม่ของรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของวงการโทรทัศน์ในเมืองไทยด้วยเช่นเดียวกันในปีนี้เพราะฉะนั้นความพิเศษต่างๆที่จะเกิดขึ้นใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 11 นั้นรอคุณอยู่มากมายเลย
ถูกต้องพี่แฟงอันนี้ผมรู้เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่รายการ
อ่าฮะ รู้
The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับจะย้ายมาออกอากาศทางช่องวันซึ่งเป็นการออกอากาศในระบบ HD เรียกได้ว่าภาพคมชัดเสียงใสแจ๋วคือดูแล้วแบบเหมือนเราได้เข้าไปดูในแบบใกล้ๆเลยใกล้ชิดมากจริงๆพิเศษมากๆ
โอ้
นั่นคือหนึ่งการถ่ายทอดผ่านระบบ HD
ใช่ครับและอีกหนึ่งความพิเศษครับนั่นคือการจัดสถานที่ที่เรามีการย้ายสถานที่เวทีในการจัดคอนเสิร์ต
ครับ
The Star ในแต่ละวีค ให้เป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นครับ
บรรจุผู้คนได้มากขึ้น
มากขึ้นนั่นคือจัดที่เมืองไทย GMM Live House นะครับผมที่ Central World ครับผมซึ่งคุณจะเห็นถึงฉากต่างๆแสงสีต่างๆที่อลังการแล้วก็ระบบเสียงนี่แบบว่าคมชัดมากๆแล้วพอมา
อืม
match กับระบบ HD นะครับ
ครับ
คุณภาพในจอแก้วคุณเนี่ยมันจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มเปี่ยมเรียก
ครับ
เต็มที่
ได้ว่าคุณภาพคับแก้วเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับผม
อืม
จอแก้วเกิด 2502 เกิด
จอแก้ว
2502จอ
ผมพูดให้เห็นภาพไง
แก้วเลย
พูดให้เห็นภาพ
เออแต่มีอีกหนึ่งอย่างที่แก้มเชื่อว่ารายการ
จอแก้ว ครับ
The Star นะคะมีมาทุกปี แต่ปีนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะอยากดูมากๆ เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ The Star Daily
ครับ
ที่จะติดตามกันนะคะ นอกเหนือจากบนเวทีแล้วน้องๆ ในบ้านเป็นยังไง นู่นนี่นั่นจุ้งจิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้ สนุกสนานมากมายแค่ไหนหลังเวทีกันนะคะ 30 นาทีเลย
ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา
18 นาฬิกานะคะ
3 ช็
ใช่ 18 นาฬิกา30
อต
นาทีถึง 19นาฬิกาไม่ช่วยดี
ถูกเก่งมาก
6 โมง
6 โมงครึ่ง
6 โมงครึ่ง
ถึงทุ่ม
วันไหน
ถึง 1 ทุ่ม
หนึ่ง
บ้างวันไหนบ้างครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ได้ดูกันทุกวันเลย
ได้ดูกันทุกวันเลย
ถูกต้อง
เวลาดีด้วย
เวลาดีด้วยตอน 6 โมงครึ่งหรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยขับรถไปยังไม่ถึงบ้านเลย
ครับ
ไม่ต้องกลัวครับผมคุณสามารถเปิดชมผ่านทางแอปของช่องวันได้
ถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
นะครับผมเรียกว่า
โหลดเข้าใส่มือถือเนาะดูได้เลย
ปีนี้เนี่ยเรียกว่าเหมือนบ้านของ8คนสุดท้ายอยู่ที่บ้านท่านเลยก็ว่าได้
โอ้โห
ว่าแต่พร้อมที่จะพบกับ8คนสุดท้ายหรือยัง
พร้อมมาก
พร้อมครับ
พร้อมหรือยังครับทุกคน
ท่านผู้ชมครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับผม นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะแนะนำคน8คนให้ทุกคนได้รู้จัก พวกเขาเหล่านี้คือคน8คนที่